ท่านผู้ชมครับสำหรับท่านที่ออกรถใหม่กำลังจะถึงรอบปลดป้ายแดงไปใช้ป้ายขาวหรือป้ายจริงเพียงแต่ท่านส่งข้อมูลส่วนตัววันเดือนปีเวลาและจังหวัดเกิดพร้อมระบุประเภทรถรถยนต์ส่วนตัวรถกระบะ2ประตู4ประตูหรือรถบรรทุกจังหวัดรถที่จดทะเบียนผมจะทำการจัดหมายเลขทะเบียนเสริมชะตาสำหรับท่านโดยมีให้เลือกขั้นต่ำ20 ชุดสูงสุด50 ชุดพร้อมคำแนะนำดีๆสำหรับการจดจองหมายเลขทะเบียนรถเนี่ยครับไม่ว่าจะใช้ส่วนตัวหรือเพื่อใช้งานซื้อมาราคาคงไม่ใช่บาท2บาทต้องอยู่กับท่านอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีและอย่างที่ผมนำเรียนเสมอว่าสีของรถก็คืออุปนิสัยใจคอของรถส่วนหมายเลขทะเบียนจะส่งผลต่อความเป็นไปในการใช้รถคันนั้นใช้รถแล้วจะปลอดภัยหรือไม่ไปไหนมาไหนจะได้รับการยอมรับได้รับการต้อนรับให้เกียรติหรือเปล่า 4-5 ปีนับจากวันนี้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นหรือไม่ทะเบียนรถนำสิ่งนั้นมาให้ครับหากว่าท่านสนใจใช้บริการสามารถสอบถามขั้นตอนการบริการได้ที่ 0817008644 หรือแอดไลน์ไปที่สมเจตแสง และณโอกาสนี้ ผมขอชี้แจงทำความเข้าใจถึงหลักการเลือกหมายเลขทะเบียนรถตามแนวทางของผมครับเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน จุดแรก หลายท่านสับสนกันมาก ผมต้องเน้นย้ำนำเรียนเสมอว่าผมเลือกทะเบียนโดยนำชะตาของผู้ขับขี่ รถคันนี้ป๋าซื้อให้รถคันนี้แม่ออกให้ลูกรถคันนี้บริษัทให้ใช้ ถามว่าแบบนี้ใช้ดวงใครคำตอบคือ ดวงของผู้ขับขี่คนเดียวครับ คนออกตังไม่ได้ขับขี่เกิดอุบัติเหตุนอนอยู่สะดุ้งไหม นั่งเก้าอี้อยู่ที่บ้านรถคันนี้ชนเปรี้ยงคนออกตังตกเก้าอี้หรือเปล่าไม่ใช่ครับ ให้ใช้วันเดือนปีเวลาและจังหวัดเกิดของผู้ขับขี่คนเดียวเท่านั้นเน้นย้ำนะครับ และอย่างที่เรียนว่าการเลือกหมายเลขที่ดี เลือกหมายเลขที่ส่งเสริมชะตา ผมดูจากชะตาของผู้ขับขี่ แนวทางของผมถือคนผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลางครับดูว่าคุณคือใครดาวอะไรให้คุณดาวอะไรเสียดาวกระทบดาวการเชื่อมโยงสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งในพื้นชะตาของท่านอย่างที่นำเรียนไว้ตอนต้น รถคันนี้ต้องอยู่กับท่านต่อไปอย่างน้อย 4-5 ปีเหตุนี้เองครับการเลือกทะเบียนรถตามแนวทางของผมผมยังดูดวงชะตาของท่านอีกว่า นับจากวันนี้ 4-5 ปีจะเกิดอะไรขึ้นกับท่าน ดีไม่ดีถ้าไม่ดีผมก็จะเลือกหมายเลขเพื่อป้องกันแก้ไขและเลือกหมายเลขหนุนดวงผลักดันความสำเร็จนับตั้งแต่ได้ใช้รถคันนี้ กับป้ายทะเบียนนี้เรื่อยไปชีวิตของท่านต้องประสบความสำเร็จรุ่งเรืองขึ้นวิธีการดูวิธีการเลือกหมายเลขทะเบียนโดยละเอียดนั้นผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วครับถ้าท่านใดยังไม่ได้รับชมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้ชมคลิปนี้ให้จบนะครับอย่าเพิ่งรีบไปชม ส่วนบางท่านสงสัย บอกกับผมว่าอาจารย์ผมเกิดวันอังคารขอไข่เป็นกาลกินีไม่ใช่เหรอ เลือกทะเบียนเนี่ยผมไม่เอาหมวดขอไข่ได้ไหม นำเรียนอย่างนี้ครับพลังความหมายของหมายเลขที่จะส่งผลกับความเป็นไปในการใช้รถ เกิดจากการนำหมายเลขหมวดนำอักษรหมวดแล้วก็นำหมายเลขต่อท้าย2ตัว3ตัว4ตัวมาบวกรวมกันคืออักษรเนี่ยไปเทียบเป็นหมายเลขนะครับผลลัพธ์จากการบวกรวมทั้งหมดอันนี้สำคัญสุดถัดมาคือหมายเลขหลังหมวดอักษรที่บอกว่า2ตัว3ตัว4ตัวนะครับส่วนอักษรหมวดส่งผลกับความเป็นไปไม่เกินร้อยละ 0.5 ท่านไม่ต้องไปวิตกครับ ตัวอักษรกาลกินี กับหมายเลขกาลกินีอันเนี้ย มาจากไหน มาจากวิชาทักษาปกรณ์ตำราโหราศาสตร์เล่มแรกๆของกรุงรัตนโกสินทร์ ตำรานั้นใช้อะไรกำหนดอักษรและตัวเลขกาลกินี ครูบาอาจารย์ท่านกำหนดตามวันเกิดของแต่ละคน เกิดวันอาทิตย์กาลกินีอักษรก็คือสอสลาสอฤษีสอเสือหอหีบรอจุลาออ่างและหมายเลข6ถือเป็นกาลกินีของวันอาทิตย์เกิดวันจันทร์สระทั้งหมดคือกาลกินีส่วนหมายเลขกาลกินีคือหมายเลข1วิชานี้ไม่ใช่ไม่ดีนะครับผมไม่ได้พูดว่าไม่ดีเพียงแต่ตามประสบการณ์การทำงานและการศึกษาค้นคว้าในแนวทางของผมผมเลือกตัวเลขมาจากชะตาของท่านชะตามาจากไหนครับชะตา มาจากวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีพุทธศักราชที่เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนำมารวมกันทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะวันเกิดนะครับไม่ใช่ใช้เฉพาะวันเกิดเท่านั้นเหมือนการที่ท่านจะดูว่าคนสวยคนหล่อเนี่ยมองแค่ทรงผมแค่ตาอย่างเดียวได้ไหมครับไม่ได้ต้องดูต้องพิจารณาทั้งเรือนร่างและอาจจะรวมถึงดูนิสัยด้วยเขาประกวดนางงามเนี่ยเห็นไหมครับกรรมการเขาดูว่าสวยไม่สวยเขาไม่ได้ดูแค่วันเดียวไม่ได้ดูแค่แป๊บเดียวพิจารณาสวดทรงองค์เอวต้องหมุนแล้วหมุนอีกเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าดูซิว่าสวยจริงไหมผมเลือกเลขที่ดีตามชะตาหรือจากตัวตนของท่านส่วนของอักษรส่งผลกับความเป็นไปในทะเบียนเน้นย้ำนำเรียนคือ 0.5 และนอกจากนั้นเหตุผลตามหลักวิทยาศาสตร์ถ้าท่านไม่อยากได้หมวดอักษรขอไข่และเลือกที่จะไม่ซื้อหมายเลขประมูลท่านก็ต้องรอละครับรอให้หมวดอักษรขอไข่เนี่ยหมดแต่หมดแล้วก็ต้องต่อด้วยอักษรคอควายซึ่งก็ยังเป็นกาลกินีของวันอังคารถามว่ารอไหวไหมครับประมาณ 2-3 ปีกว่าจะหมดแต่ละหมวดเนี่ยไม่ใช่แค่วัน2วันนะครับและเป็นไปได้ไหมที่ท่านจะใช้ป้ายแดงเนี่ย 3-4 ปีแล้วค่อยเปลี่ยนป้ายจริงอันนี้เป็นข้อมูลที่นำเรียนให้ท่านพิจารณานะครับถ้าท่านถูกใจคลิปนี้เรียนเชิญกด follow แล้วตามด้วย See First สำหรับท่านที่ติดตามในเพจอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพูแต่ถ้าท่านติดตามใน YouTube เรียนเชิญกดติดตามกด Subscribe แล้วตามด้วยรูปกระดิ่งแจ้งเตือนผมจะนำสาระความรู้ดีๆแบบนี้นำเสนอกับท่านเป็นประจำซึ่งเป็นสาระความรู้ที่ท่านอาจจะหาไม่ได้ในที่ไหนเลย สวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายค่ำต้องสมเจตน์แสงคำณเวียงกำพู